ยังไม่ได้ทันได้ตั้งหลักเลยเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นหนึ่งสองสามโอ้โห เจิมก่อน เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยสวัสดีกัน เฮ้อ ต้อนรับอบอุ่นทุกทีนี่ครับ แต้มแรกนะครับยังไม่ได้สวัสดีกันเลยเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยว จัดแจง ผูกเบ็ดให้เรียบร้อยก่อน ผ้าเขาไม่ได้มาจับด้วยโอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับอีกหนึ่งวันครับโอ้วันนี้ลมแรงมากลมแรงกางร่มไม่ได้เลย วันนี้ก็ มาทางบ้านขุนสมุทรนะครับ วังเจ๊แฝด วังเจ๊แฝดนี่มาทีไรก็ไม่ค่อยจะผิดหวังเท่าไหร่ครับกุเลาต้อนรับตลอดนะครับ ตะกี้ยังไม่ทันได้สวัสดีกันเลยปี๊ดแล้วตัวหนึ่งนับแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นตอนเย็นจะเช็คยอดให้ดูนะครับว่าจะได้น้อยได้มากชะไหนนะครับ <laughs> รอลุ้นครับ โดดโยงเลยเดี๋ยว ตัวที่สอง กุเลาวังนี้แปลกพอกินปุ๊บกระโดดปั๊บไม่ กุ้งหล่นปุ๊บกินปั๊บนี่มาทางนี้ลูกเดี๋ยว อุ้ยแม่ไซส์ปลาเค็ม นี่ตัวที่สองมาแวว โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับนี่โอ้โหกุเลา วังเจ๊แฝดนี่มาทีไรไม่ผิดหวังนะครับดูดิไซส์กำลังสวยเลย นี่นะครับ ไอ้ยะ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  โอ้ลมแรงมากครับวันนี้ หนับไปแล้วสองตัว เหนื่อยตลอด ออกทะเลก็เหนื่อยโอ้โหงานนวดต้องมาเลย มา วันนี้เข้าวังเจ๊ลูกชิ้นก็ เจ๊แฝดก็โอ้โห รู้สึกว่าต้อนรับดีแล้วสองตัวแล้ว ต้องยาวยาวยาววันนี้ยาวยาวเดี๋ยวรอเดี๋ยวมีลุ้นตอนเย็น กินอีกแล้ว มาทางนี้ลูก โอ้ยเดี๋ยวมาทางนี้จะบอกกระโดดโอ้ยไม่ได้เห็นภาพสวยงามเลยนี่ใช่ป่ะ มา ใส่ โอ้โห ตัวที่สี่แล้วเนี่ย โอ้ย ใส่ปลาเค็มนะครับใส่ปลาเค็มอย่าดิ้นสิลูกเอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยว ลูกก็สะดิดสะดิ้งจริงๆเลย พอเถอะนิ่งๆลูกเจ็บมือนะเนี่ย เบาๆเบาเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยนะห้าม อย่าดิ้น ถ้าดิ้นไม่ปล่อยถ้านิ่งๆปล่อย หลอกกูเราเฮ้ย มันทำไมมันพยศขนาดนี้โอ้โหเจ็บมือละ เดี๋ยวก่อนฟ้าก่อนปั๊บ ปั๊บปั๊บหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด อ้าวหยุดแล้วเดี๋ยวปล่อยถ้านิ่งๆจะปล่อย โอ้โหดู อาก โอ้โห กุเลาเค็มนะครับ ดูนะครับชีพขจรรองเท้า ปลาไม่กินแล้วก็ต้องเดินหาครับเดินหาฝูงมัน <laughs> พี่ณนะครับพี่ณ สู้สู้สู้ในขณะที่เราได้4-5 ตัวแล้ว พี่ณยังไม่ได้สักตัว <laughs> หิว <laughs> สู้ๆพี่ เดี๋ยวย้ายทำเลใหม่ก่อน นี่แค่นี้ก็พอ <laughs> ขี้เหนียว ย้ายทำเลได้เรื่องได้เรื่อง เอาทำเลแล้ว 4-5 ตัวก็พอโอ้ยสวยงามตัวนี้สวย น้ำหนักดีด้วย กล้องหันมาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค มาแล้วโอ้โหสวยเว้ย สวยสวยสวยงามตามท้องเรื่องโอ้โห โอ้โหกลืนทุกตัวเลย มันกินแบบไม่ระแวง กินปุ๊บกลืนปั๊บ สวยงามตามท้องเรื่อง อะไรวะตัวที่สองโอ้โห อนาคอนด้าเยอะจริงๆ อนาคอนด้าเดี๋ยวคราวนี้ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วไปผัดเผ็ดซะหน่อย นี่โหอนาคอนด้า เก็บ สงสัยไอ้ไหลดึงชิงหลิวลงรูด่านว่าแล้ว ไม่มีจริงเลยปลาไหลเยอะจริงเลยอึบชุบอุ้ยดีเอาได้สองตัวแล้ว สองตัวแล้ว ผัดเผ็ดผัดชา ผัดชาปลาไหล ทำเลสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ก็3 โมงจะ4 โมงแล้วตอนนี้ก็คงจะต้องแบบถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องเก็บของ ย้ายทำเลสุดท้ายแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะมาเช็คยอดให้ดูก่อนครับดู แววเทมันเลยนี่โหไซส์สวยด้วย ได้ทั้งหมด5ตัวนะ1 2 1 2 3 สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ วันนี้ได้ห้าตัวโหสวยงามจริง จะเอาไปทำปลาเค็ม <laughs> โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะกลับบ้านก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย